สวัสดีค่ะ มื้อนี้อี้ก็จะมาโชว์ผลงานของคุณพ่อค่ะ นี่เลยจ้า เบิ่งลวดลายเลยค่ะ กระเป๋าที่ผลิตออกจากเปลือกผิวไม้ไผ่ ซึ่งผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นก็จะเอิ้นว่าเป็นติ๋วไม้ไผ่เนาะค่ะ อันนี้เฮ็ดจากไม้ไผ่บ้านบ้านเฮาเลยจ้า และเบิ่งงานละเอียดมากเลยค่ะ คุณพ่อจะขูดออกให้หมดเลยที่เป็นฮอยตาไม้ไผ่บ้านนั่นค่ะ เป็นงานที่ละเอียด ลวดลายก็สวย ห่วงจับห่วงหิ้วก็เป็นหวายแท้เด้อค่ะ ลวดลายฝาก็สวยกิ๊บเก๋ไปอีกอย่างเนาะ กระเป๋าผลิตจากเปลือกผิวไม้ไผ่ก็แบบทนทานใช้ได้โดน ตัวนี้ก็เป็นงานฝีมือของคุณพ่อเองค่ะ คุณพ่อสุระลาวเป็นคนผลิตออกจากมือลาวจ้า ใบนี้ก็มีคนจองแล้วค่ะ คือผลิตกันออกมาตลอดๆ เลยค่ะ บ่มีหมดค่ะ ไผสนใจก็สามารถสั่งไว้ได้เด้อค่ะ กระเป๋าใบนี้ก็ไปได้ทุกงานเลยเด้อค่ะ ใช้ติ๋วไม้ไผ่แข็งทนทานใช้ได้โดน แถมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ภูมิปัญญาของผู้เฒ่าบ้านเฮา ตัวนี้ก็เป็นคุณพ่อสานเองค่ะ ลวดลายก็สวยงาม ติ๋วไม้ไผ่บ้านแฮ่งแห้งแฮ่งเหลืองแฮ่งเก่ายิ่งสวยงาม นี่เลยจ้า ตัวนี้ได้ 2 ปีแล้วก็ยังดูสีสวยเลย ตัวนี้กระเป๋าใบนี้ได้ 4 ปีแล้วค่ะ สีก็ยังสวยงามเลย